สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ามาเสนอให้ชมกับรถสวยๆเช่นเคยนะคะ คันนี้นะคะผ่านเก็บงานมาเรียบร้อยหมดแล้วค่ะทุกท่าน ตรงไหนไม่สวยคือถ่ายก่อนเก็บนะคะ จัดไฟแนนซ์กันได้ด้วยค่ะ ผ่อนสบายๆนะคะ ผ่อนได้ยาวไปถึง สี่ ปีเลยค่ะทุกท่าน ค่างวดเริ่มต้นที่เพียงเดือนละ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ ตัดสดอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท จัดไฟแนนซ์ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ Toyota vigo ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ภายในปูพรมพื้นใหม่นะคะ ตกแต่งไว้เต็มค่ะ สวยแล้วนะคะทุกท่านพร้อมใช้พร้อมขับกันได้เลยนะคะ วิทยุมีค่ะ แต่งแม็กเรียบร้อยค่ะทุกท่าน กุญแจรีโมทกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ รถเครื่องเบนซินค่ะ มีถังแก๊ส เอ็น จี วี อยู่ใต้ด้วยนะคะ ใต้ท้องนะคะ ถังใหญ่ค่ะทุกท่าน เติมเดินทางกันได้สบายๆนะคะ ประหยัดมากๆค่ะ รถสวยพร้อมขับ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ หรือจะอ่านรายละเอียดเบื้องต้นใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะ มีรายละเอียดเพิ่มเติมใส่ไว้ให้รวมถึงเบอร์โทรผู้ขายนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ